ตามที่สำนักพระราชวังมีถแถลงการเกี่ยวกับสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีส่งประสบอุบัติเหตุระหว่างทรงพระดำเนินออกกำลังพระวรากายทรงได้รับบาดเจ็บที่ข้อพระบาททั้งข้างซ้ายและข้างขวาเป็นเหตุให้ทรงพระดำเนินไม่สะดวกเมื่อวันจันทร์ที่11มกราคมพุทธศักราช2564เวลาเช้าเป็นที่ทราบโดยทั่วแล้วนั้นคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้ร่วมกันวินิจฉัยเห็นว่าควรถวายการรักษาด้วยวิธีผ่าตัด จึงได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนิธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราช,ชกมุมารีเสด็จพระราชด,ดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรสภากาชาติไทยในวันอังคารที่19มกราคมพุทธศักราช2564เพื่อส่งรับการผ่าตัดรักษาข้อพระบาททั้งสองข้างโดยคณะแพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและโรงพยาบาลจุฬาลงกรร,ร่วมกันถวายการรักษาจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 19มกราคมพุทธศักราช2564